ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชิมน้ำและขนมปังร้านหนึ่งอยู่แถว เอ่อ ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ สมุทรปราการนะครับผม ร้านนี้มีชื่อว่า โอ๊ะโอยัวะ โอ๊ะโอยัวะนะครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในตลาดคลองด่าน ตลาดสดคลองด่านนะ คือถ้ามาเนี่ย search ชื่อร้านก็ขึ้นเลย หรือ search ตลาดสดคลองด่านก็ได้ เข้ามาแล้วจะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ร้านน่ะจะอยู่ด้านในสุดของตลาดนะครับผม ร้านเนี้ยผมสะดุดตรงที่ว่าเมนูมันเยอะ แล้วก็ราคาถูกมากๆ เนี่ยแบบ ดูดิ แก้วละ สิบสอง บาทนะครับ เป็นแก้วจีบแบบโบราณ ร้านเขาจะเป็นสไตล์แบบกึ่งๆย้อนยุคนิดนึงอ่ะ เออ ก็ไม่ได้ย้อนสุดยอดหรอก แล้วก็แบบเนี้ย แบบร้อนนี่ สิบ บาท นะ ถ้ากินร้อน สิบ บาท กินเย็น สิบสอง บาทนะ แก้วจีบใส่ถุง ยี่สิบ อ่า ใส่ถุงใส่แก้ว ยี่สิบ บาทเท่านั้น มันยังไม่พอ ยังมีของถูกอีกอ่ะ นี่ เมนูที่ผมจะชิมวันนี้นะครับ แซนด์วิชไก่ชีส ยืดๆ ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบห้า บาทอะ ใส่ชีส ยี่สิบห้า บาทว่ะ เฮ้ย เอาแล้วไง เนี่ย นี่คือหน้าตาของมัน เฮ้ย มันไม่ได้แบบง่อยนะเนี่ย ดูดิ ดู เนี่ย ยี่สิบห้า บาท ผมเริ่มข้องใจว่ารสชาติมันจะดูดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่าดูดิ เนี่ย เฮ้ย โห ยังไงวะเนี่ย กินเลยนะ อืม อือหือ ยี่สิบห้า บาทว่ะ มันไม่ใช่ชีสแบบชีสแผ่นเหมือนเซเว่นนะ ที่เป็นแบบชีสอะไร เชดดาร์ป่ะ ไม่แน่ใจ นี่มอสซาเรลล่ามันแพงนะ ก็จริงๆแล้วแบบขายโคตรถูก ยี่สิบห้า บาท ได้กำไรป่ะพี่ อร่อยนะ น่ะ อืม มีซอสด้วยนะ แต่ไม่ใส่ กินเปล่าๆเนี่ย ได้ลม โดนโคตร จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากโดนมากๆ เมนูเครื่องดื่ม ของเขาก็จะมีแบบไมโลตินกาแฟโอเลี้ยงโอยัวอะไรเงี้ย มีเมนูหนึ่ง แดงโซดาหางกาแฟ มันคืออะไร มันก็คือแดงโซดานะฮะ แต่ว่ามันจะมีใส่กาแฟดำอยู่ข้างบนด้วย ดูสิ ไม่เคยเห็นที่ไหนขายนะ คือหรือถ้าใครเคยเห็นช่วยบอกหน่อยว่ามีที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย ผมได้รู้ ผมได้เปิดโลก แต่ว่าอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย ผมรู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องลองรีวิวให้ทุกคนฟังนะว่ามันดีหรือเปล่า เจ้าของร้านบอกว่าเวลากินให้กินจากข้างบน ไล่มันลงไปข้างล่าง แล้วมันจะได้ texture ของมัน ผมโมเยอะเริ่มละลายแล้ว ผมสอยเลยดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม มาเลย เฮ้ย ดูดี เอาใหม่เอาใหม่ เออ ดูดีอ่ะ มันเหมือน กาแฟ ก็คือกาแฟผสมน้ำแดงแหละ แต่มัน แต่มันอร่อยดีนะ โอเคอ่ะ โอ้ มีมาใหม่ด้วย นี่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อน อันนี้โอเคเลยนะ แปลกดีไม่เหมือนใคร ราคาก็โคตรมิตรภาพ เท่าไหร่วะ สิบสองบาทมั้ง อืม เนี่ย โดนมาก แล้วนี่ก็ขนมปังมาใหม่ อันนี้แบบ ชุดเท่าไหร่วะเนี่ย ทำไมมันเยอะอ่ะ สิบห้าบาทเหรอ นี่สิบห้าบาทสองแผ่น อันนี้ อันนี้ก็ อ๋อ อ๋อ อันนี้สิบห้าบาทสองแผ่น อันนี้สองแผ่นยี่สิบบาท ถูกโคตร บรรยากาศก็ดี ไม่เชื่อหันไปทางซ้ายสิ เห็นเด็กว่ายน้ำด้วย ดูดิ ประมาณนี้นะ ริมน้ำริมทางน้ำไหลตลอดเวลา ต่างจังหวัดอะ ทำเที่ยวอยู่ในสมุทรปราการ
อ่ะวุฒ
เนี่ยแหละท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ อ่า เมนูแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ราคาแค่นี้ โอ๊ะโอยัวะ โอเคโคตร